สวัสดีครับ ได้ Ulefone Gemini นะครับ จาก Gearbest ดอท คอม มารีวิวให้ดูตัวหนึ่งนะครับ ลองมาติดตามกันว่ามือถือจากจีนตัวนี้มีดียังไงนะครับ ตัว Ulefone นะครับใส่ได้สองซิมนะครับ หน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ก็ตัวที่ได้มาเป็นสีดำนะครับ กล่องก็ประมาณนี้นะครับ มาแกะกล่องกันเลยครับ แล้วนี่คือทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับ อันนี้เขาติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ เราสามารถลอกลอกฟิล์มแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ เป็นฟิล์มใสนะครับ เขาติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราแกะลอกออกมาก็ใช้ได้เลยนะครับ พอดีอันนี้ลอกง่ายหน่อยเพราะว่าผมได้ลองไปใช้แล้ว แล้วก็มีเคสเป็นยางนะครับ มาให้มาอีกอันเน็ตยางครับ ก็ไม่ต้องไปหาซื้อแล้วครับ เขาให้มาเลย อันนี้เป็นฟิล์มกระจกครับ ถ้าใครอยากจะติดฟิล์มกระจกเพิ่มไม่พอใจฟิล์มที่เขาติดมาก็เอาฟิล์มกระจกติดไปได้ครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ อันนี้เป็นขาตั้งครับแปะข้างหลังเครื่องนะครับ ไว้เวลาตั้งดูหนังอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็หัวชาร์จไฟครับ ก็เป็นแบบกลมนะครับ ก็ Ulefone นะครับ เอ ซี Adapter เอ่อร้อยคูณสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ ศูนย์จุดสี่ แอมป์นะครับ Output ดี ซี ห้าโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ครับ แล้วก็คู่มือครับ ก็ภาษาอังกฤษนะครับ ฝรั่งเศส รัสเซีย เดนมาร์กนะครับ ไม่มีไทยนะครับ แล้วก็ยังมีเข็มจิ้มซิม นะครับ มาดูต่อกันที่ตัวตัวเครื่องนะครับ ที่ได้มาเป็นสีดำนะครับ จอเนี่ย ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ มีสแกนลายนิ้วมือนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดเปิดได้ แล้วก็สแกนได้จากตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มโฮมได้ด้วยนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้ตรง ปุ่มโฮมนะครับ มันจะไม่มี hard key ด้านข้างนะครับ แต่เป็น soft key ข้างบนนะครับ อันนี้ซ่อน soft key ลงมาได้ ถ้าจะ เรียกขึ้นมาก็ลูดขึ้นไปนะครับ ก็ถือเป็นข้อดี ด้าน ข้างนะครับ ข้างซ้าย นะครับ อันนี้เป็นปุ่มปิดเปิดนะครับ ปุ่มมันจะนูนมาออกมานิดหนึ่งนะครับ ปุ่มปิดเปิดเครื่องครับ แล้วนี่เป็นปุ่มเร่งเสียงครับ นะครับ ก็จะมี รู เสียบหูฟังนะครับ สามจุดห้า มิลนะครับ มาดูข้างหลังเครื่องนะครับ นะมันจะเป็นกล้องคู่นะครับ ปั๊มยี่ห้อ Ulefone นะครับ Gemini ใส่ซิมการ์ดได้สองซิมนะครับ การ์ด Micro S Micro เอส ดี ได้ด้วยนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านขวาเนี่ย ข้างบนจะเป็น ที่ใส่ซิมนะครับ ใส่ซิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม เรียกกล้องถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวลองเอา พลาสติกออกเลย ด้านหลังเครื่องนะครับ แกะ พลาสติกออกแล้วนะครับสัมผัสค่อนข้างดีนะครับ สากนิดๆไม่ลื่นจนเกินไป กล้องคู่นะครับ ข้างหลังมีแฟลชนะครับ ส่วนข้างล่างของเครื่องนะครับ ก็จะมีรูไมค์ รูเสียบ ไมโคร ยู เอส บี นะครับสำหรับชาร์จแล้วก็ซิงค์ข้อมูลแล้วก็ รูลำโพงครับ เซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือก็ค่อนข้างแม่นนะครับ